4 อันดับปีชง พุทธศักราช 2566 ปีกระต่ายน้ำ ปีไหนชงดี ปีไหนชงเสีย ไปดูกันค่ะ อันดับ 1 ปีระกา ชงเสีย 100% ได้แก่คนที่เกิดปีระกา พศ 2500 อายุ 65 ปี และคนที่เกิดปี พศ 2548 อายุ 17 ปี ส่งผลทำให้เจอปัญหารอบด้าน ติดขัดฝืดเคือง เหนื่อยใจท้อแท้ ไร้คนช่วยเหลือและอุปถัมภ์ หนำซ้ำยังเจอศัตรูคู่แข่งหรือบริวารให้โทษอีกด้วย ต่อไปพศที่ชงดีได้แก่ คนที่เกิดพศ 2512 อายุ 53 ปี คนที่เกิดพศ 2524 อายุ 41 ปี และคนที่เกิดปีพศ 2536 อายุ 29 ปี คนที่เกิดใน 3 พศนี้มีโอกาสที่จะร่ำรวยแบบพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว ทำมาค้าขายจะเจริญรุ่งเรือง ประกอบหน้าที่การงานก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะได้อาชีพใหม่ที่ดีขึ้น ได้รถได้บ้านสร้างฐานะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยการเงิน ชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ อันดับ 2 ปีเถาะ ชงเสีย 75% ได้แก่คนที่เกิดพศ 2518 อายุ 47 ปี คนที่เกิดพศ 2530 อายุ 35 ปี ส่งผลทำให้ขาดพลังงานในการใช้ชีวิต ทำอะไรก็ติดขัดฝืดเคืองไปหมด ประสบกับปัญหาหลายด้านในชีวิต ขาดความมั่นคงและคนช่วยเหลือ ต่อไปเป็นปีเถาะชงดี 75% ได้แก่คนที่เกิดพศ 2494 อายุ 71 ปี คนที่เกิดพศ 2506 อายุ 59 ปี และคนที่เกิดพศ 2542 อายุ 23 ปี ส่งผลทำให้คนที่เกิดใน 3 พศนี้ มีโชคลาภเงินทอง มีความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จในชีวิต มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือดี อันดับ 3 ปีชวด ชงเสีย 50% คือคนที่เกิดในพศ 2539 อายุ 26 ปี และปีพศ 2551 อายุ 14 ปี ส่งผลทำให้ 2 ปีนี้ชีวิตติดขัด ยังหาความสำเร็จในปีนี้ไม่ได้ พึงระวังอุบัติเหตุทางน้ำ หรืออุบัติเหตุที่ทำให้บาดเจ็บและสุขภาพไม่ดี ต่อไปคือปีชวดชงดี 50% ได้แก่คนที่เกิดในพศ 2503 อายุ 62 ปี 2515 อายุ 50 ปี และพศ 2527 อายุ 38 ปี ส่งผลให้ 3 พศนี้มีชีวิตที่ราบรื่นไม่ติดขัด มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดี อันดับที่ 4 ได้แก่ปีมะเมีย ชงเสีย 50% ได้แก่คนที่เกิดปีพศ 2497 อายุ 68 ปี และคนที่เกิดปีพศ 2557 อายุ 8 ปี ส่งผลให้คนทั้งสองพศนี้อาจเกิดอาการร่างกายอ่อนแอ เป็นไข้และเจ็บป่วยได้ง่าย และส่งท้ายด้วยปีมะเมีย ชงดี 50% ได้แก่คนที่เกิดปีพศ 2509 อายุ 56 ปี พศ 2521 อายุ 44 ปี พศ 2533 อายุ 32 ปี และพศ 2545 อายุ 20 ปี คนที่เกิดปีมะเมียในพศเหล่านี้มั่นใจได้เลยว่าคุณจะยังมีชีวิตที่ราบรื่นและสุข